เรื่องเล่ากล่อมนอนเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller ได้ทำขึ้นมาครับ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิตที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือหรือบทความดีๆ ผมจะนำเรื่องราวที่ได้มาเล่าให้กันฟังในแบบที่ฟังสบายๆกันก่อนนอนนะครับ หรือใครอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่นก็ยินดีมากๆครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า สิ่งที่เราได้เห็นณ ชานชาลารถไฟแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ มีพ่อและลูกชายคู่หนึ่งกำลังรอขึ้นรถไฟ เพื่อที่จะไปเที่ยวชมปราสาทโบราณแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศ ลูกชายของเขาอายุราวๆ ยี่สิบห้า ปี แต่เขากลับตื่นเต้นดีใจเหมือนกับเด็กที่ได้ขึ้นรถไฟ เหมือนเขาไม่เคยเห็นหรือขึ้นรถไฟมาก่อน เมื่อรถไฟมาเทียบที่ชานชาลา ทั้งสองเข้าไปนั่งในตู้โดยสารร่วมกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งสามีและภรรยาคู่นี้ได้จับสังเกตถึงพฤติกรรมที่แปลกประหลาด อาการที่ดีใจเกินกว่าเหตุเหมือนกับเด็กของชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ เมื่อรถไฟเคลื่อนที่ออกไปด้วยความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นผู้เป็นลูกชายก็ตะโกนเสียงดังด้วยความตื่นเต้นว่า พ่อดูนั่นสิ ต้นไม้กำลังไล่หลังเรามาน่ะ พ่อของเขายิ้มและหันไปยิ้มให้กับสามีภรรยาคู่นั้น ซึ่งตกใจกับเสียงที่ลูกชายของเขาตะโกนออกมา สองสามีทำท่าทางประหลาดใจ และก็รู้สึกสงสารชายหนุ่ม ที่พวกเขาคิดว่าชายหนุ่มคนนี้คงเป็นเด็กพิเศษที่มีความผิดปกติทางสมองอยู่ พอรถไฟเคลื่อนที่ไปสักพักหนึ่ง ลูกชายก็ตะโกนด้วยความตื่นเต้นอีกว่า พ่อดูสิ หมู่เมฆกำลังลอยตามหลังเรามา พอเห็นเช่นนี้อีก สองสามีภรรยาจึงอดใจที่จะเงียบไว้ไม่ได้ พวกเขาจึงตัดสินใจกระซิบถามพ่อของเขาว่า ขอโทษนะครับ ลูกของคุณมีปัญหาทางสมองแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เราเอ็นดูเขามาก ทำให้นึกถึงญาติของเราที่เมื่อก่อนก็เคยเป็นแบบนี้ ผู้เป็นพ่อจึงตอบกลับไปว่า เอ่อ เขาเพิ่งเป็นวันนี้นะครับ เขารู้สึกตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเห็นเลย คุณมีหมอที่จะรักษาเขาหรือยัง ถ้ายัง เราสามารถจะแนะนำหมอที่ดี ซึ่งเคยรักษาญาติของเราให้ได้นะครับ อ่า ขอบคุณพวกคุณทั้งสองมากนะครับ พ่อของเด็กหนุ่มขอบคุณพร้อมกับรอยยิ้ม แต่ผมก็เพิ่งพาเขากลับมาจากโรงพยาบาลเหมือนกัน ลูกชายของผมเขาตาบอดมาตั้งแต่เกิดนะครับ และวันนี้เป็นวันที่เขาได้ออกจากโรงพยาบาลหลังจากการได้พักฟื้นจากการผ่าตัด เขาต้องอยู่กับความมืดมิดมาตลอด ยี่สิบห้า ปี และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขาได้มองเห็นโลกใบนี้ ได้มองเห็นความสวยงาม ได้พบกับความสว่างของโลกใบนี้ ในวันนี้ครับ เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขาได้รับมาจากการต่อสู้อันเหน็ดเหนื่อยในโลกที่มืดมิดกว่า ยี่สิบห้า ปี และผมจะปล่อยให้เขาได้สัมผัสกับความงดงามของวันนี้ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาตัวเราให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ